Hello welcome back to my channel ค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับนัชชาจาก NATSHASTORY ช่วงมนุษย์ติ่งรีวิวซีรีส์เป็น special ได้ไหมอะคือจริงๆอะอยากรอให้แบบรีวิวหลายๆเรื่อง แต่ว่าคือมันไม่ไหวจริงๆอะ มีใครได้ดูแบบซีรีส์ที่ ไอยูเล่นกับพักโบกอมไหม ที่ชื่อภาษาไทยว่ายิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานอะทุกคนมีใครดูแล้วบ้าง คอมเมนต์มาคุยกัน เรื่องราวของเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกดราม่าค่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเกิดที่เกาะเชจู เป็นการเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อว่าแฮซุน เป็นชาวเกาะนะคะ โดยที่แม่เนี่ยทำอาชีพแฮยอน ก็คือเป็นนักดำน้ำที่เขาเก็บหอย แฮซุนเนี่ยก็มีฐานะทางบ้านที่ไม่ได้ดีนักนะคะ แล้วพ่อเสียชีวิตแม่ก็เลยไปแต่งงานกับสามีใหม่ทำให้แม่เนี่ยส่งแฮซุนมาอยู่ที่บ้านของคุณย่า เพราะว่าทางบ้านของคุณย่าเนี่ยมีฐานะที่ดีกว่า แม่ก็หวังว่าจะให้แฮซุนเนี่ยมีการศึกษาสูงๆ แต่กลายเป็นว่าที่บ้านคุณย่าเนี่ยไม่ได้เลี้ยงดูแฮซุนให้อิ่มท้องขนาดนั้นค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยแฮซุนทนไม่ไหวก็เลยได้เอาบทกวีที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเนี่ยวิ่งไปหาแม่ที่บ้าน แม่ได้อ่านแล้วก็น้ำตาไหลมากก็เลยรีบกลับมารับแฮซุนที่บ้านของคุณย่าไปอยู่ด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของแฮซุนก็มีความสุขเพราะว่าได้อยู่กับแม่นะคะ แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อวันหนึ่งเนี่ยแม่ของแฮซุนค่ะ ป่วยเป็นโรคปอดแล้วก็เสียชีวิตจากเธอไป แต่ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าชีวิตของแฮซุนนะคะ ยังมีหนุ่มน้อยที่ชื่อยางควานชิก ซึ่งยางควานชิกเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยที่บ้านเนี่ยทำอาชีพเป็นแผงขายปลา แล้วก็คอยขโมยแบบปลามาให้แฮซุนกินตั้งแต่เด็กเลย โดยยางควานชิกเนี่ยมีความฝันในวัยเด็กว่าเขาอยากเป็นบุรุษหมายเลขหนึ่งนั้นนะคะ เวลาก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ม.ปลายค่ะ ยางควานชิกเนี่ยก็รวบรวมความกล้าแล้วก็สารภาพรักแฮซุนไป แต่แฮซุนเองเนี่ยมีความในใจก็คือสัญญากับตัวเองว่าฉันจะไม่แต่งงานกับหนุ่มเกาะเชจูเด็ดขาดฉันจะต้องแต่งงานกับหนุ่มโซเท่านั้น แล้วก็ในณตอนนั้นนะฝั่งของผู้ชายเนี่ยทางฝั่งทางฝั่งของควานชิกเนี่ยคุณย่าแล้วก็คุณแม่เนี่ยกีดกันมากๆ เพราะว่า เชื่อกันว่าแม่ของแฮซุนเนี่ยมีดวงที่กินผู้ชายแล้วก็จะทำให้ความโชคร้ายมาตกที่ลูกชายของตัวเองก็เลยกีดขวางทุกอย่างเลยไม่ให้แฮซุนกับควานชิกเนี่ยได้รักกัน แต่ก็นั่นแหละพรหมลิขิตอะยังไงมันก็ต้อง ทำให้เขาได้คู่กันจนสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ผ่านวิกฤตต่างๆมาแล้วก็ได้อยู่คู่กัน หลังจากนั้นก็ได้กำเนิดลูกน้อยเป็นลูกสาวคนแรกที่ชื่อว่า กึมยอง กึมยองเนี่ยมีบุคลิกที่เหมือนกับแฮซุนมากๆ เป็นเด็กที่กล้าได้กล้าเสียกล้าพูดแล้วก็ไม่ยอมโดนเอาเปรียบเลย ซุนกับกวานชิกเนี่ยก็หาเลี้ยงดูครอบครัวด้วยอาชีพประมงค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากๆ โตขึ้นนะคะ กึมยองเนี่ยก็ได้ไปเรียนที่มหาลัยโซลแล้วก็ไปเจอกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งมาลุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ว่ากึมยองจะใช้ชีวิตในโซลอย่างไรนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแฮซุนแล้วก็ควันชิกว่าจะผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ยังไงคือบอกเลยว่าเรื่องนี้แบบซึ้งมากๆรีวิวหลังการดูจากความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเป็นซีรีส์ที่แบบประทับใจมากมันเป็นซีรีส์ที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยคือหลังจากการดูเสร็จแล้วอะเชื่อป่ะคือต้องโทรหากับที่บ้านทุกตอนที่ดูเลยอะมันมันทำให้เราคิดถึงบ้านอะพูดง่ายๆก็คือซีรีส์เรื่องนี้มันทำแบบดีมากๆแบบคือจริงๆอะเข้าใจว่าผู้กำกับอะเขาไม่ได้จะขยี้ให้เราแบบต้องเศร้าร้องไห้ขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาสื่อออกมามันทำให้เราร้องไห้น้ำตาไหลออกมาโดยอัตโนมัติอะ แต่ว่าในตัวละครเองอะก็เป็นตัวละครที่เขามีความสุขนะแต่คนดูอย่างเราอะคือแบบร้องไห้แบบน้ำตาไหลอัตโนมัติแบบมันไม่สามารถหยุดได้จริงๆอะใน part ของรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็คือแฮซุนกับควานชิกอะคือผู้ชายแบบควานชิกอะจะหาได้จากที่ไหนหรอผู้ชายที่เกิดมาเพื่อแต่งงานกับแฮซุนอะเกิดมาเพื่อรักเธอคนเดียวเท่านั้นอะ แล้วคือแบบพ่อของกึมยองหรือหรือว่าควานชิกนั่นก็คือแบบยอมล้มโต๊ะก็คือยอมขาดกับย่าแล้วก็แม่เพื่อที่จะมาเลือกแฮซุนอะพี่โบกอมที่เล่นเป็นควานชิกอะคือแบบ เล่นดีมากๆคือสั่งให้ร้องก็คือร้องแล้วเวลาโบกอมร้องอะน่าสงสารมากแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ทำงานหนักมากด้วยความที่ฐานะทางบ้านอะก็ไม่ได้แบบดีใช่ไหมก็แบบก็แบบทำอาชีพด้วยกันเป็นอาชีพประมงอะจนวันหนึ่งคุณย่าของแฮซุนอะก็ตัดสินใจซื้อเรือหนึ่งลำให้กับแฮซุนอ่ะคุณย่านะคือถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ที่พลิกชีวิตของแฮซุนกับควานชิกเลยนะถ้าแบบว่าคุณย่าไม่ให้เรือลำนั้นมาคิดว่าแฮซุนกับควานชิกก็น่าจะแบบใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วก็ขัดสนอะ หลังจากที่มีเรือแล้วเนี่ยก็ควานชิกก็ออกไปหาปลาเป็นชาวประมงเต็มตัวแล้วก็รายได้ที่ได้มาเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีมากขึ้น แล้วที่ประทับใจอ่ะคือซีนของคนในหมู่บ้านนั้นน่ะคือมันจะมีซีนที่ บ้านของ แฮซุนน่ะแบบแทบจะไม่มีข้าวสารกินอยู่แล้วอะแต่ว่าคุณยายที่เป็นบ้านเช่าอะก็คือแอบเอาข้าวสารอะมาหย่อนใส่ในหม้อให้เรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันแบบให้พอกินสำหรับสี่ท้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณยายกับคุณตาที่เป็นเจ้าของบ้านอะคือเอ็นดูแฮซุนมากๆให้ข้าวให้ปลาหมึก แล้วก็จะเป็น กลุ่มที่เป็นแฮยอนนักดำน้ำที่เป็นเพื่อนของแม่แฮซุนเองอะก็คือหาหอยเป๋าฮื้อได้ซึ่งถ้านำไปขายก็คือจะได้จะได้เงินเยอะมากแต่ว่าก็ไม่ยอมขายแล้วก็เอามาให้แฮซุนกับลูกบำรุงเพราะว่าแฮซุนท้อง พี่ลี่ไอยูคือเล่นดีมากน้ำตาแตกคือร้องไห้ตามเลยแล้วแบบชีวิตแห่งของแฮซุนนะก็คือเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากๆแต่ก็คืออดทนแล้วก็เป็นคนที่หัวใจแกร่งคนหนึ่งเลยอะแล้วหลังจากที่แต่งงานแล้วก็มีลูกคนแรกใช่ไหม แฮซุนอ่ะก็คือเป็นเหมือนแม่ตัวเองเลยก็คือยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกตัวเองแบบได้สิ่งที่ดีที่สุดอ่ะอยากให้ลูกได้ทำอะไรที่ลูกอยากทำอย่างเช่นซีนที่แบบตอนคุณย่ากับคุณแม่ของพ่อไม่ให้ปั่นจักรยานเนี่ยแฮซุนก็คือแบบขอร้องควานชิกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกแบบได้ปั่นจักรยานเพราะว่าไม่อยากให้ลูกเป็นแค่แบบผู้หญิงที่อยู่หน้าเตาหรือว่าจัดโต๊ะอาหารหลังจากที่แบบควานชิกเนี่ยยอมล้มโต๊ะแล้วก็ย้ายออกมาเป็นครอบครัวของตัวเองอะก็คือเราจะได้เห็นใน part ที่แบบควานชิกเป็นหัวหน้าครอบครัวจริงๆแล้วแบบทำให้แบบมันเป็นครอบครัวของเราที่แบบมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วซีนที่แบบเจ็บปวดหัวใจมากๆก็คือซีนที่แบบควานชิกแล้วก็แฮซุนอะสูญเสียลูกคนเล็กไปอันนั้นน่ะคือแบบร้องไห้น่าสงสารมากซึ่งจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบอยู่ในใจของทั้งตัวควานชิกแล้วก็แฮซุนมาเสมอเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบไม่ว่าเราจะเสียใครไปหรือว่าอะไรเราจะสูญเสียอะไรไปอะคนที่อยู่มันก็ต้องแบบเดินต่อไปก็ถัดมาใน part ของรุ่นลูกนะคะที่เป็นกึมยองกึมยองเนี่ยก็จะเป็นลูกสาวคนโตของควานชิกแล้วก็แฮซุนพอโตขึ้นเนี่ยก็ได้สอบเข้ามหาลัยโซลแล้วก็ไปอยู่ในเมืองโซลซึ่งไม่รู้จักใครเลยไปเจอกับหนุ่มน้อยคนแรกก็คือบองยอนซึ่งบองยอนเนี่ยเป็นลูกของคนรวยอ่ะเป็นลูกของแบบมีฐานะนิดนึงคุณหญิงคุณนายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คบกันมาเจ็ดปีซึ่งใน part ของบองยอนกับกึมยองเนี่ยก็คือถือว่าเป็นรักแรกของกันและกันเขาก็จะทำให้เห็นเหมือนตอนที่แบบรุ่นแม่ก็คือแฮซุนกับควานชิก็แบบรักกันใหม่ๆซึ่งกึมยองก็คือ copy paste แม่มาเป๊ะๆเลยกล้าได้กล้าเสียมากๆบองยอนเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับควานชิกก็คือแม่ห่วงมากๆแล้วก็แม่เนี่ยไม่ค่อยชอบกึมยองเท่าไหร่ ก็เลยทำให้แบบทั้งคู่เนี่ยแบบมีปัญหากันเรื่องแม่ของบองยอนบ่อยมากจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยบองยอนแล้วก็กึมยองเนี่ยเขาจะแต่งงานกันแต่ว่าคุณแม่ของผู้ชายเนี่ยร้ายมากบอกเลยว่าร้ายมากแบบขัดขวางไม่ให้ทั้งคู่แต่งงานกันเพราะว่าไม่ได้อยากได้สะใภ้คนนี้แต่กึมยองอ่ะก็คือด้วยความที่รักบองยอนไงยอมอดทนเพื่อบองยอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยงานแต่งเนี่ยมันก็ถูกล้มไปตอนเนี้ยที่ลุ้นน่ะก็คือว่าเจ้าบ่าวของกึมยองอ่ะคือใครเพราะว่าตอนนี้มีตัวละครขึ้นมาใหม่แหละก็คือพี่ซอนโฮที่เป็นจิตรกรพักอ่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเจ้าบ่าวของกึมยองอ่ะจะเป็นจิตรกรพักหรือเปล่าทำให้กำลังใจครอบครัวนี้ได้ให้ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานทาง Netflix นะแบบประทับใจมากๆก็เลยต้องแบบรีบมารีวิวเลยเพราะว่ากลัวว่าซีรีส์มันจะจบไปก่อนถ้าเกิดใครแบบว่าดูแลรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะแบบชอบไม่ชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย